สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมความงดงามของต้นโมกกันนะคะ อันนี้ของเรานี่จะสูงประมาณ1.20 เมตรนะคะ ก็ถ้าใครสั่งไปทำรั้วใครอยู่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ย เป็นไม้ที่ไม่รกค่ะ ตัดแต่งกิ่งเองได้ บังคับความสูงเองได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดแถบเอเชียเขตร้อนในประเทศไทยมักพบต้นโมกขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในป่าดงดิบ หรือป่าที่มีความชื้นสูงนะคะ ก็เยอะแยะเลยค่ะ ฟอร์มกอค่ะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ ก็จะบอกว่ารายละเอียดเขาก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางลำต้นสูงได้ถึง 5-12 เมตรนะคะ ผิวเปลือกจะมีสีน้ำตาลอมดำนะคะ ผิวเปลือกของเขานะคะลำต้นกลมนะคะ แตกกิ่งก้านสาขารอบต้นนะคะ ดอกเป็นพวงค่ะ
ลำต้นใหญ่ได้ด้วย
คว่ำลงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมที่งดงามพวงหนึ่งเนี่ยมีเป็น 10-20 ดอกเลยนะคะ กลิ่นหอมของเขาไม่ได้หอมฉุนนะคะ หอมละมุนละไม ที่สำคัญต้นโมกเป็นไม้ที่มาพร้อมกับความมงคลค่ะ ประมาณว่าคนโบราณบางคนบางท้องถิ่นก็จะเรียกว่าต้นพุทธรักษานะคะ ซึ่งหมายปกปักคุ้มครองรักษา แล้วเวลาออกดอกจะมีโชค มีลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อนะคะ ก็สินค้ามีเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟอร์มแข็งแรงค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ฟอร์มแข็งแรงมากค่ะ ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้จะเป็นไซส์1.20 เมตรนะคะ ไม่ผิดนะคะ ดูตามคลิปได้เลย ถ้าใครต้องการไซส์นี้ก็สูงท่วมอกท่วมหูเราแล้วประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าใครต้องการไซส์นี้ก็ตรงปกเลยนะคะ ค่ะ ก็คนไทยเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นโมกนะคะ ก็เป็นไม้ประจำที่เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ที่ทุกบ้านสมัยโบราณมักจะปลูกกันนะคะ แล้วมาพร้อมกับความมงคลจริงๆค่ะ บางท่านก็จะเรียกว่าพุทธรักษานะคะ ก็จะใบเป็นลักษณะนี้นะคะ เสียดายดอกฟอร์มนี้ยังไม่ได้ออกแต่เกือบออกแล้วเนาะ
ยังไม่ออก เกือบออกแล้ว
เกือบออกแล้วค่ะคุณ
เกือบออกแล้ว
ค่ะ
ลงดินไม่กี่เดือนก็ออกแล้ว
ลงดินประมาณนะ3 เดือนได้เนี่ย ประมาณเนี้ยลงดินค่ะ พร้อมจำหน่ายนะคะ นี่ค่ะ ให้คุณดูเลยค่ะ ความแข็งแรงค่ะ ดูนะคะค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 1,000 กว่าต้นค่ะ ค่ะ ประมาณ 1,000 กว่าต้นค่ะ ดูความสวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนึงค่ะ อีกมุมนึงก็มี
มีคนดูไหม
หันมามุมตรงนี้นะคะ เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟอร์มสวยมาก สูงท่วมหูเราอะค่ะคุณ ขยายพันธุ์โดยการปักกิ่งตอนกิ่งนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะ เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลค่ะ เห็นนะคะ ก็จะมี2ฟาก โอเคค่ะ ใครสนใจเดี๋ยวใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ สวัสดีค่ะ